ฟื้นฟูปอดฟื้นฟูตับยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันยิ่งมันโอ้มันหายอีหลีนะครับแบบหายขาดนะครับ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับตอนนี้สภาพอากาศกะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ลมพิษ เป็นได้ทุกสภาพอากาศยิ่งอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่โอ้โห คันดีคักคันตั้งแต่งามดากฮอดโอ้เบิดทุกบอกเลย <laughs> มันขึ้นไปทั่วนะครับเรื่องลมพิษบ่ยากถ้าผู้ใดเป็นอยู่ถ้าผู้ใดมีอาการตามที่ว่านะพี่น้อง <laughs> มันคันดีคักยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันยิ่งมันโอ้ยสบายวิธีนี้บอกได้เลยว่าขาดนะครับบ่แม่นเกาจนดากขาดดากแว่งเบิดดากถลอกปอกเปิดเปิกเบิดนะครับอันนี้แบบหายขาดนะครับแบบภูมิปัญญาบ้านเฮาง่ายๆสมุนไพรอันนี้ก็หาได้ทั่วไปน้ำข้างทงข้างทางน้ำ ไข่ไอ้คูนาคำคันแท้นานั่นนะมาสิพาไปเอาสมุนไพรพื้นบ้านด้วยวิธีทำแบบภูมิปัญญาบ้านเฮาว่าแล้วได้ก็สิไปทั้งพุ่นนะสมุนไพรมันอยู่ทั้งพุ่นตามมาโลด <laughs> นี่ครับต้นน้ำสวัสดีหรือว่าต้นไมยราบเมืองมันสิหวัดดีนานเอาหวัดดีลาหวัดดีมา นาน ต้นต้นนี้แหละพี่น้องนะเบิ่งมันสิหวัดดีอีกที แตะปั๊บหวัดดีปั๊บมันสิหุบเลยนะครับต้นไม้ยลาบมันมีสรรพคุณดีมากนะพี่น้อง แบบฟื้นฟูปอดฟื้นฟูตับได้ดีมากโดยที่เขาเอาทุกส่วนนะครับทุกส่วนของต้นไม้ยลาบนี่นะครับ ไปที่ไปล้างน้ำสะอาดตากแดดให้แห้งแล้วก็มาคั่วพอให้มันเกียมเกียมจักหน่อยมาชงชาหรือว่ามาดื่มมาต้มกินต้มดื่มนะครับนั่นแหละคือฟื้นฟูปอดตับได้ดีมากนั่นลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้เขามาเว้าเรื่องลมพิษหรือว่าให้ตมุดมาร <laughs> การเอาต้นไม้ยะลาบไปแก้ลมพิษหรือว่าตมุดมารนะครับนี่นะครับเขาก็สิเอาทุกเอาเอาไอ้ลำต้น ตั้งแต่ลำต้นเอาทุกส่วนก็ได้นะครับเอาลำต้นมันขึ้นไปฮอดใบฮอดดอกอีหยังถ้ามีเขาเอาเบิดนะครับนี่แหละเอาแบบนี้แหละนะครับอันนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางครับเขาก็สิได้แบบนี้นะครับการเอานี่ก็ต้องใช้ใส่ความระมัดระวังจากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีหนามหนามนี่เกาะเก็บเลยนะครับตามที่เขาได้มาประมาณนี้ตามวิธีทำให้เขาเอาส่วนนี้ไปตำตำให้ละเอียดนะครับตำละเอียดแล้วกับบวกเหล่าขาวเทเหล่าขาวผสมลงไปจากน้อยหรือถ้าผู้ใดวัยรุ่นเลือกเอาแค่ใบนะครับเอาใบแล้วมาขยี้ขยี้ก็ไปผสมกับเหล่าขาวแล้วมาทาทาเท่านั้นเองนะครับจากซี่หาเทียเท่านั้น อันนี้มันหายอีหลีนะครับแบบหายขาดนะครับแบบบ่มากวนใจบ่มาตอมดากพี่น้องอีก <laughs> กะบ่ว่าลมพิษหรือว่าตุ่มมดมานหรือว่าอาการคันคันตามผิวหนังเอียงต่างๆกะปราบด้วยนี่แหละไมยราบนะครับ หรือว่าต้นสวัสดี มันบ่ยากดอกถ้าลู่แล้วทำถ้าเห็นผู้ใดล่วงดากล่วงกางเกงแล้วก็เกายุกยุกยักยักอยู่นั่นสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นตุ่มมดมานกะนำไปบอกเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ